อู้หนูหวายนะครับหนูหวาย เออ ขอให้เป็นหนูแม่ขอให้เป็นหนูแม่ จะได้เอาไปเลี้ยง มึงดิ อุ้ย สามโมงครึ่งนะครับ เข้าป่ามายามกงหนูหวายนะครับแม่ ใส่ไว้ แต่หมู่บ้านนี่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับไม้แรกจะหมานบ่หมานเนาะ เป็นจะได้ ขัวใส่เทียงมาเนาะนี่ตำขอกตำเครื่องแล้วนะเก็บผักตำเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ <laughs> กงแรกนะครับหมายแรกผมเฮ็ดซานะครับวางซามันแล้วก็เฮ็ดแอ่งน้ำไว้นะครับ อยู่โมหินนี่นะครับก้อนหินนี่ หนูหวายนะครับโซนบ้านผมมักอยู่น้ำ ก้อนหินหลายๆแบบนี้แหละนะครับหรือหินหูหินหลายนะครับ ไปไปลุ้นกัน โอ้ผมเอาก้อนหินบัง หูหินไว้นะครับลั่นนะครับกงลั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันคอยเป็นหนูหวายแล้วกันอย่าเป็นหนูทองขาวเด้อ คอยเป็นหนูหวายแม่ มีตัววะ เอ้ย มีตัวบ่น้อนี่ อู้หนูหวายนะครับหนูหวาย เออ คอยเป็นหนูแม่คอยเป็นหนูแม่ จะได้เอาไปเลี้ยง มึงดิ อุ้ย เขาเป็นหนูแมวบักหำต้นอีกแล้ว แค่หำต้นแมงหลายเถอะวะ <laughs> ไม้นี่นี่ตัวที่สองนะครับของไม้นี่นี่ก็หำต้นอีกแล้วตัวทึกอีกแล้ว ว่าไปยัง หำต้นใหญ่ขนาดนี้นี่เอาไปเป็น พ่อพันธุ์ก็ได้นะครับท่านอืมเอาเหนียวแตกมั้ง โอ้ เดี๋ยวเอามันนะครับมันอ้อยถิ่มไว้คือเก่า ก็เสียดายทำนี้กงนะ ใส่ถิ่มไว้เลยนี่ก็ได้รุ่นเลยนะ เอาไปเอามันไปรอนไว้คือเก่า โอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับหูหวายบักอึกอากเลย นี่ของแท้นะครับราชาแห่งหนูภูเขานะครับ โอ้ อืมหนังดีเนื้อดีหางยาวโตงามนะครับ อืมสุดยอดสุดยอด ของแท้ของแท้ อ่านั่งเสมอยดูดหวานดูดยาจักน้อยนะครับเดี๋ยวจังจะพยายามไม้ที่สองกับไม้ที่สามนะครับ ใส่กรงไว้สามไม้นะครับแต่ตอนนี้เฮ็ดไว้ทั้งหมดนี่เจ็ดไม้นะครับ แต่ว่ายังบ่ได้เอากรงมาใส่นะครับซุมนั้นรอมันอยู่ให้มันเข้ากินซามันซาหยังก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คงเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้โอ้ตัวงามตัวงาม ใส่พ่อพันธุ์เลยตัวนี้ ไม้ไม้ที่สองนะครับ หมายที่สอง บ่ลั่นเลยบ่เข่าเลยนะครับทั้งที่มันกินกล้วยกินหยังไปเกือบหมดหวีแล้วนะหมายนี้นะครับพอเฮากงมาใส่นะครับ มันเกลียดกงนะครับ ภาษา ภาษาป่าเขาว่ามันเกลียดกงมันระแวงกงนั่นแหละ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะบ่ลงสลักกงนะครับเดี๋ยวจะผูกสลักมันไว้บ่ให้มันลั่นนะครับแล้วก็เอามันเป็นหัวเลยไปยัดไว้ในกรงนะครับให้มันเข้าไปกินมันในกรงเห็นกรงหรือว่าโอ้มันในกรงนี่กินได้นะครับอ่าใส่ทั้งหัวเลยยาวๆเลย มันถึงจะเซาเกลียดนะครับอีกสองสามมื้อ นะครับรอบหน้านะครับถึงจะมาห่างกรงนะครับบัดนี้ รอบนี้ กรงใดบ่ติดนะครับไม้ใดบ่ติดก็จะนี่แหละบ่ลงสลักก่อนเอ่อสลักกรงไว้นะครับ เอามันอ้อยมาก่อนเอาประมาณนี้นะครับปาดมันเป็นเปียงน้อยๆนะครับพอได้มันหอมกินมันนะครับรอไว้หนากรงน้อยนึงแล้วก็เอามันเป็นหัวนะครับ ไว้ในกรงเลยนะครับเดี๋ยวมันเข้าไปกินในกรงมันลากมันออกมาบ่ได้นะครับเพราะผมเอาเสียบเหล็กไว้อยู่นะครับ มันกินเข้าไปในกรงหมดแล้วมันถึงรู้จะรู้ว่าโอ้กรงนี่เข้าไปได้นะบ่ระแวงนะครับเข้าไปกินมันจนแปรหมดกรงหมดแล้ว อีกสามมื้อนะครับผมถึงจะกลับมาใส่ใหม่นะครับบัดนี้ ได้แท้นะครับบัดนี้ อันนี้มันระแวงกรงอยู่ เพราะว่าผมเอากรงกลับไปนะครับรอบก่อนนี่มันถึกหนูไหวนะครับ แล้วก็มันกองทิมไว้ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับมันกินมันกินหยังเกือบหมดพุ่นละ กลับมาบัดนี้มันก็ระแวงนะเอาน้ำกับคงบ่ได้เติมนะครับไม้นี่น้ำยังเหลืออยู่โอ้ เมื่อยเอาการนะครับปีนขึ้นมา <laughs> ตั้งแต่ข้างล่างนะครับโอ้ หน้าฝนนี่เป็นน้ำตกเลยนะแถบนี้นะครับ เออ เออ เป็นทางน้ำไหลนะครับ เออ เมื่อยเอาการ ได้กล้ามดักเลยแพนนี่ โอ้ อ่า อ่าอ่า หมายสุดท้ายนะครับ จริงๆมีข้างบนพูดอีกหมายหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ใส่กรง เฮ็ดแอ่งน้ำไว้เลยก็เอามันรอไว้นะครับ เดี๋ยวข้างบนผมจะไปเฮ็ดอีกสองหมาย เบ็ดเสร็จก็จะเป็นเก้าหมายแล้วบัดนี้ หากรงแล้วบัดนี้มาใส่ อ่า อยู่ในหลืบหินตรงนี้นะครับนี่ ฮะหมายที่สาม เบิ่งก่อน ถ้ามันบ่ เข้ากรงก็จะ เอามันล่อนะครับบ่ห่างสลักกรง เฮ้ย ลั่นบ่วะ บ่ลั่นนะครับโอ้บ่เข้ากรงเลย ทั้งนี้ไม้นี่กินทั้งกล้วยทั้งมันนะเกี้ยงแซะนะ เกลียดกรง มันเกลียดกรงอยู่ เฮ้ย บ่ลั่นเลย หนึ่งสองซับเออ โอ้ย บ่เข้ากรงเลย เดี๋ยวกรงอาจจะไปใส่ข้างล่างนะครับใส่ตรงนี้ห่างยากมุดเข้าไปยาก อ่ะ เออ โอ้ ผลงานมื้อนี้นะครับ สรุปแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเถิก โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ ถือว่านี่ไซส์ใหญ่ของหนูหวายแล้วนะครับนี่ โอ้ งามเลยนะครับ ก็คงบ่ได้ไปกินนะครับ ตัวนี้ ถ้าได้จักสองตัว ตัวเถิกทั้งสองนี่ผมจะกินอีกตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ เตรียมไว้ เพื่อหาตัวเมียตัวแม่นะ ใส่คู่มันอีกนะครับ ตอนนี้เอาไปเลี้ยงนี่ที่ใส่กรงไปนี่ได้คู่นึงแล้วนะครับ เป้าหมายปีนี้เอาให้มันได้จัก บ่แม่นปีนี้ <laughs> ฤดูนี้นะครับ จนหมดฤดูแล้งไปนะครับ ให้มันได้จักสิบคู่ก็โอเคแล้ว ได้พ่อแม่พันธุ์มันนะครับ ทยอยหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีก อาจจะมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นผมจะเอากรงไปเบิ่งไป เนี่ยผมจะซื้อกรงรุ่นนี้มันบ่มีอะอยู่ร้านน่ะ มันหมดอะ เหลือกรงนี้กรงเดียว เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งร้านอื่นนะครับ เอากรงแบบนี้มัน มันหนาดีนะครับ เหล็กมันดี ซื้อกรงมาอีก ใส่กรงอีกจักอันน่ะ ตอนนี้เจ็ดหมายเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มอีกสองเป็นเก้านะครับ เดี๋ยวซื้อกรงอีกสี่อันนะครับ สี่กรง กรงละเจ็ดสิบบาทนะครับ เอามาวาง เอามันใส่ในกรงเลยนะครับ แต่ยังบ่ห่างกรงนะครับบัดนี้ เฮ็ดถิ่มไว้อีกจักสามมื้อมันกินมันเข้าไปในกรงพุ่นละบัดนี้นะครับ มาห่างทีเดียวเจ็ดหมายเลย แล้วก็เฮ็ดหมายที่แปดที่เก้าไว้รออีกนะครับ ห่างทีเดียว ถ้าต่อไปนี่เฮ็ดครบเก้าหมายหรือสิบหมายนี่ในอนาคตนะครับ ใส่ทีเดียว เอากรงมาถิ่มไว้นี่แล้ว บางกรงบางมองเขาใส่จักสอง สองกรงเนาะ กรงทั้งหมดจักสิบห้าอันนะ มีสิบหมายนะครับ หมายใดติดเขาก็เอากรงอื่นไปแทนไว้จังซี่ โอ้ ห่างที่ก็น่าจะได้รุ่นทีละสามตัวสี่ตัวเนาะ แต่ว่าบ่ต้องมาทุกมื้อนะครับ เล่นบักเอามันล่อในกรงก่อน ให้มันเข้าไปกินมันในกรงเฮา สามมื้อสี่มื้อเฮามาห่างทีนึงแล้วก็มายามเนาะ จังซั่นจะได้รุ่นดีนะครับ อ่ะ คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ถือว่าหาอยู่หากินนะครับ แต่ว่าอันนี้หาไปเลี้ยงเนาะ <laughs> แต่ถ้าได้ตัวเถิกหลายตัวก็กินอยู่คือกันนะครับ